สวัสดีครับผมจะมาตอบคอมเมนต์ตรงนี้นะครับหลายคนเป็นมือใหม่นะฮะเพิ่งจะเริ่มต้นมาทำสินค้าใหม่นะฮะแล้วก็การขายสินค้าเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายใช่ไหมจะมีหลากหลายเช่นจะมีการขายเครื่องสำอางอาหารเสริมเป็นแบรนด์ตัวเองบ้างเป็นตัวแทนจำหน่ายบ้างแต่ของพี่คนนี้นะฮะเขา ขายของแบบจากจีนใช่ไหมก็คือว่าเราไปนำเข้าสินค้าจากเว็บเถาเป่า1688 Tmall เนี่ยเข้ามานะครับแล้วก็เขาถามว่าเราจะเอารูปจากไหนมายิงดีนะครับมี2กรณีนะครับกรณีที่1เนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะทดสอบว่าสินค้าตัวนี้ขายได้ไหมสิ่งที่นิยมทำกันมากที่สุดก็คือไปก๊อปรูปมาเลยนะครับเว็บ1688เนี่ยในรายละเอียดสินค้าเนี่ยมันจะมีรูปอยู่แล้วนะครับเราก็สามารถที่จะก๊อปคลิกขวาแล้วก็กด save มาได้เลยนะครับแล้วก็เราก็เอารูปนี้มาสร้างเพจใหม่แล้วก็เอารูปที่เราก๊อปมาเนี่ยนะครับเอาไปโพสต์นะแล้วก็ลองยิงโฆษณาดูนะครับแล้วก็คอยสังเกตดูว่าลูกค้าเนี่ยมันมีการตอบกลับมาบ้างไหมถ้าเกิดว่ามันน่าสนใจสินค้ามันน่าสนใจรูปมันน่าสนใจแล้วถ้าเกิดมันมีลูกค้าทักเข้ามาเนี่ยเราก็ค่อยไปนำเข้าสินค้ามาขายนะครับนี่คือวิธีที่1อ๋อบางคนนะฮะก็อาจจะเอารูปจากจีนมาแล้วก็มันมีภาษาจีนติดมาด้วยนะครับผมแนะนำเลยนะถ้ามีภาษาจีนติดมาด้วยเนี่ยเราควรจะเอาภาษาไทยทับเข้าไปยอมเสียเวลานิดหน่อยนะจะเปิด Photoshop ก็ได้จะเปิด Paint ก็ได้หรือถ้าเป็นโปรแกรมออนไลน์ผมใช้ canva.com แล้วก็เปิด canva.com นะครับแล้วก็อันไหนที่มีภาษาจีนเนี่ยแล้วก็สร้างกล่องสี่เหลี่ยมแล้วก็เอาตัวอักษรภาษาไทยเนี่ยทับเข้าไปนะครับเมื่อมีภาษาไทยอยู่ในรูปเนี่ยมันก็ทำให้ลูกค้ารู้สึกสบายใจมากกว่านึกภาพออกไหมฮะเพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็ยังคงมี เขาเรียกว่าอคติกับของจีนอยู่นะครับแต่ว่าในความเป็นจริงคือของดีที่สุดก็อยู่ในจีนห่วยที่สุดก็อยู่ในจีนนะดังนั้นก็เรื่องของลูกค้าละนะฮะดังนั้นแต่เราก็พยายามที่จะบล็อกเอาไว้ก่อนก็แล้วกันเมื่อลูกค้าไม่ชอบภาษาจีนเราก็ เอาภาษาไทยแปะเข้าไปนะครับก็จะทำให้การเข้าถึงเนี่ยมันดีขึ้นนะฮะแล้วก็อีกวิธีหนึ่งถ้าเกิดว่าใครจริงจังนะครับใครจริงจังก็อาจจะลองสั่ง sample test มาก่อนก็ได้การสั่ง sample test นะก็ทำได้2อย่างนะครับก็อาจจะมีคู่แข่งของเรานำเข้าของชิ้นนี้มาเหมือนกันก็ไปดูจากตัว Shopee Lazada ก็ได้นะครับไปสั่งซื้อสินค้าตัวนั้นมานะครับแล้วก็เอามาถ่ายรูปเองนะครับเอามาทำคอนเทนต์เองมันก็จะได้ความแตกต่างที่มันไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับแล้วก็เราเป็นเจ้าของภาพถ่ายนั้นจริงๆนะถ้าเกิดว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาใช้วิธีแรกก็คือไปเซฟรูปมาเนี่ยรูปเขาก็จะเหมือนกันไปหมดแตกต่างกันที่อะไรครับแตกต่างกันที่ตัวอักษรตัวหนังสือนั่นเองนะแต่ถ้าเกิดว่าของเราเนี่ยมันมีรูปมุมต่างๆเก็บเอาไว้ที่บ้านเวลาเกิดว่าลูกค้าถามมุมนั้นมุมนี้พี่ขอดูตรงก้นมันหน่อยพี่ขอดูตรงท้ายมันหน่อยขอดูตรงนี้ตรงนั้นหน่อยเนี่ยเราจะได้หยิบคว้ามาแล้วก็ถ่ายรูปให้ลูกค้าได้ทันทีมันก็สร้างโอกาสในการขายที่ดีได้เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นคำแนะนำของผมก็คือถ้าก๊อปรูปมาก็ได้หรือจะสั่งมาเก็บไว้เพื่อที่ว่าจะเอาไว้ทำคอนเทนต์ก็ได้เช่นกันครับผม